ค่ะ หลังจากที่เราได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านโกต๋องณวัดโพธิ์เอนนั่นเองนะคะทุกคนความรู้สึกของเรานะคะ คือรสชาติของตัว เมนูต้มยำเราก็มีความรู้สึกว่า ความเป็นต้มยำอ่ะมันก็จะต้องมีความจี๊ดจ๊าด เปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในตัวต้มยำแต่ความรู้สึกเราที่กินคำแรกไปเรารู้สึกว่าโอเคแต่ด้วยความที่มันเป็นต้มยำมันควรจะต้องจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้ไหม ซึ่งโกต๋องอะทำในส่วนเนี้ยคือ ยังไม่สุดสำหรับเราอะแต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ทานจี๊ดจ๊าดหรือว่าทานเผ็ดอะไรขนาดนั้นอาจจะตอบโจทย์ที่ร้านโกต๋องที่วัดโพเอนะคะทุกคนและส่วนที่เรามีความประทับใจมากนั่นก็คือ ลูกชิ้นมีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อน้ำจิ้มคือแซ่บ อร่อยคือกินคำแรกไปรู้สึกแบบว่าเฮ้ย <laughs> อร่อยอร่อยมากแล้วการที่เราจะมาร้านโกต๋องเนี่ย มันสะดวกนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแล้วก็ในส่วนของที่จอดรถเพราะว่าร้านโกอ่ะอยู่ติดกับวัดโพเอนเลยแล้วก็เดินเข้ามาในซอยหน่อยหนึ่งเราสามารถจอดรถที่วัดได้นั่นเองนะคะสามารถจอดได้เยอะมากแล้วก็ในส่วนที่เรามีความรู้สึกว่าในการทำอาหารหรือว่าทำก๋วยเตี๋ยวออกมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโกใช้เวลาในการทำนานแล้วคนเยอะมากในส่วนของคิวคือยาวมากนั่นเองนะคะทุกคนก็คือเรามาถึงตอน 11 โมงเราได้ทานก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งแต่ถามว่าในการที่เราได้กินก๋วยเตี๋ยวไปนั้นนะมันคุ้มค่ากับการที่เรารอไหมเรามีความรู้สึกว่าคุ้มค่านะคะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เราก็หลังจากที่เรามาทานเนี่ยเราก็บอกเลยง่ายๆว่าเรากินไปทั้งหมด2จานนะคะ2ถ้วยนั่นเองมีทั้งส่วนของที่เป็น เส้นหมี่ต้มยำแล้วก็น้ำใส แล้วก็มีในส่วนของลูกชิ้น
Wow. Yes!
ในส่วนของลูกชิ้นหมูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอร่อยน้ำจิ้มดีแล้วถ้าเกิดใครจะมาร้านโกนะคะ โกจะติดกับแม่น้ำเลยแล้วก็จะมีในส่วนของที่มีเรือที่มาจอดร้านโกไม่ว่าจะเป็นร้านไอติม กล้วยทับ ที่มันเอาปิ้งอ่ะแล้วก็มันเอามาทับอ่ะเขาเรียกกล้วยทับเนาะ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นเขาเรียกอะไรวะ ที่เป็นขนมถ้วยมะพร้าวอ่อนอันนี้เราคือว่าคือ the best มากเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยมันดี20 บาทกล่อง20 บาทค่ะทุกคนแล้วก็ที่นี่นะคะเรามีความรู้สึกว่า รอนานนิดนึงในการทานก๋วยเตี๋ยว ถามว่าให้กลับมากินร้านนี้อีกไหมมาค่ะมาแน่นอนแต่ว่าจะทำเวลาให้มันดีกว่านี้ในการรอคอย แล้วก็จะมี <laughs> โอเค หลบแล้ว แล้วก็ไปต่อกันได้นะคะทุกคน โอเค ก็คือถามว่าให้เรากลับมากินอีกไหม เรากลับมาแน่นอน คะแนนเต็ม 10 ดาวก็เอาไปเลย 10 ดาว ให้ค่ะ ก่อนจะได้กินก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มก่อนทุกทีแหละค่ะ เพราะเราก็เป็นคนกินเก่งเนอะก็กินแม่งทุกอย่าง มีอะไรก็กินไปหมด และที่สำคัญลืมไปไม่ได้เลยร้านโกนะคะ มีเกี๊ยวให้ตักฟรีด้วยค่ะ แล้วก็มีส่วนของน้ำแข็งใส ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มีลูกชิ้น ทอดมัน แล้วก็ขนมหวาน โอเค ไปแล้ว เอาเป็นว่าผ่านค่ะ โกผ่านค่ะ เอาเป็นว่าผ่านค่ะ โกผ่านค่ะ
Talat Tattae Channel.